มาอยู่ที่สวนอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้แบบลมหนาวมานะคะ โอ้ย แตงกับถั่วนี่เก็บไม่ทันเลยทุกคนเดี๋ยวจะพาเก็บแตงอีกนะคะวันนี้ ดูสิตอนนี้บ้านวันก็จะประมาณ 5:30 นะคะ 5 โมงเย็นนะคะทุกคน แตง มันออกเยอะมากทุกคนแตงธรรมดาก็เยอะถั่วก็เยอะ ก็เลยเก็บไม่ทันนะคะ เอาลูกนี้ก่อนดีกว่า ใบมันเริ่มเหลืองแล้วนะคะทุกคน เห็นไหมลมมา เก็บแป๊บเดียวเต็มตะกร้าแล้วทุกคน เต็มตะกร้าเลยทุกคน ทุกคนมัน อยากจะเก็บฟักทองไปผ่าดูว่า จะ ไอ้นี่หรือยังนะคะ เดี๋ยววันตัดไปเลยแล้วกัน ตัดลูกหนึ่งเนาะ นี่ เดี๋ยวจะเอาลองไปแกงฟักทองดูนะคะ ดูถั่ววันเลยทุกคน คือมันฝ่อแล้วอะ่ะ ไม่มีเวลาเก็บ เก็บไม่ทัน ทั้งถั่วพุ่ม ถั่วแบบค้าง โอ้ย ดูฟักทองทุกคน น่ากินมาก น่าจะมันมากๆอ่ะทุกคนเอ้ย เฮ้ยลูกแรกเลยนะคะ เดี๋ยววันจะทำแกงใส่ไก่นะคะทุกคน แกงกะทิแกงแดงใส่ฟักทองใส่ไก่เนาะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันก็มาอยู่ที่สวนอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้บ้านวัน อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ แล้วผักวันก็ <laughs> เหมือนจะหมดแล้วนะคะ จะหมดฤดูแล้วเนาะ ก็จะเข้าช่วงแบบหน้าหนาวแล้วนะคะ ใบก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ ใบฟักทองนะคะ เริ่มแบบกรอบๆแห้งๆแล้วนะคะ แล้วก็ถั่ว วันก็ใบเหลืองนะคะ แตงก็เริ่มแบบใบเหลืองแล้วเนาะ มะเขือเทศวันนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน ถั่วนะคะ แล้วก็แตง ฟักทองใบเริ่มเหลือง ไม่ใช่เริ่มเหลืองเหลืองเป็นอาทิตย์แล้วนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันแบบเย็นแล้วนะคะ ก็เหมือนมันก็จะ หมดฤดู ร้อนแล้วนะคะ <laughs> จะเก็บให้หมดเลยทุกคน อาจจะไม่หมด อยากจะเก็บให้หมดนะคะ เพราะว่ามัน <sighs> เหลืองแล้วอะเนาะ หาก่อน ลูกเล็กๆอย่างเงี้ยอร่อยค่ะ
Look at that one.
ฮะ
It's on the other side.
Yeah, I saw that. What? หัก อุ้ย นี่ วันก่อนก็เก็บ วันนี้ก็เก็บ
Look at all those cucumbers. Oh, I thought you were going all the way down.
Huh?
I thought you were going all the way down.
I cannot find that. Heavy. Scissor over there. บวบอันนี้ก็ออกไม่หยุดเลย อันนี้บวบไทยนะทุกคน แต่ว่ามันออกเท่านี้แล้วมันก็ไม่โต อันนี้ก็เหมือนกัน ดูซิว่าอันนี้จะโตไหม เพราะว่าหน้าหนาวมันมาแล้วอะ ดูดอกมะเขือวันนะทุกคน ดอกมันออกเยอะมาก แต่วันจะตัดอันนี้ ก็จะมีลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็ลูกตรงนั้น
ที่บอกอะนะคะทุกคนความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะสุขใครสุขมันนะคะทุกคนอยู่ในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็พอในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะอย่างวันนะคะชอบอยู่บ้านมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมีแล้วก็ได้ทำอย่างหน้าซัมเมอร์นะคะชอบมากนะคะปลูกผักทำสวนรอผักโตนะทุกคนแล้วก็เก็บกินส่วนหน้าหนาวนะคะก็จะทำความสะอาดในบ้านทำโน่นจัดนี่จัดนั่นนะคะในบ้านตัวเองเพราะว่าหน้าหนาวเราออกไปไม่ได้ยังไงวันก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะขอให้มีความสุขมากๆค่ะบ๊ายบายค่ะ